สวัสดีครับอาจารย์ หลังจากช่วงเช้าเสร็จสิ้นภารกิจครับ พานกฝึกอีกตัวหนึ่งครับ ออกมาใส่ไว้ต้นนี้ครับนี่ ต้นดู่นี่ ทางบ้านห้วยประโด บ้านพ่อใหญ่เถียนนี่แหละ นกฝึกตัวนี้ ไปขอแบ่งมานำพ่อใหญ่เถียนครับ นกใหม่ๆ เลยครับ เป็นนกเสียงกลางริวห้อย คารมมี พอได้ฟังไคเติบครับ อายุกรงก็ได้พอดีว่าซั่น ใหญ่เถียนว่า ลาวว่าได้เกี่ยวข้าวแล้วนี่ล่ะ เพิ่นไปต่อได้อยู่บ้านท่าห้วยหลัวครับ ลำแม่น้ำสงครามครับ นี่ ก็เลยไปแบ่งนำเพิ่นมา 500 ครับ ไปขอแบ่งมาก็มาฝึกเอาครับ ผมก็เอาไปฝึกเทื่อนึงแล้วล่ะ มื้อวันอังคารฝึกเอามื้อครับ มื้อนี้ก็เลยพาเพิ่นออกมาครับ นี่ ใส่ไว้ต้นนี่ ต้นดู่นี่ ขันขึ้นสามควมครับ อาจารย์ 4 โมงออกมาครับ ขันขึ้นสามควม นกป่าบินมาแต่ป่าพุ้นครับ วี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 มาเลย เข้าฮ่วมต้นครับ โดดสองเทื่อ นกป่าหัวก็ได้ขัน หัวก็ได้คู่ สองยกบินเหยียบเลยครับอาจารย์ โอ้ บัดสิหมาก็บินมาคือนกเจ้าครับ เอา ผ้าห่อนกอยู่ไสละบาด เอ้า ลืมฮอดผ้าห่อนกบาด ฟ้าวหลาย เอาลงแล้วก็สิใส่เบิ่งจักคราวครับ มันสิค่ำแล้วล่ะ มันสิเป็นจั่งใด มันสิขันให้ผมบ่บาดนี่ โอ้ นกต่อขันขึ้นสองควม นกฝึกครับ ได้มาแต่นำพ่อใหญ่เถียนล่ะ แบ่งลงมาครับ โอ้ ตัวที่ อันนี้ก็แป๊บเดียวครับอาจารย์ สภาพอากาศก็ลมครับ มาฝึกนี่เทื่อที่สองครับ เทื่อแรกไปหว่างวันอังคารฝึกเอามื้อ โอ้ นั่น นั่นครับ ดิ้นตับๆ อยู่ จักเสียงหยังเด้อครับอาจารย์ ดิ้นต่ำๆ อยู่เทิงนี่ บ่รู้ว่าเสียงหยังครับ เพิ่นบินเข้ามาก็โดดสามเทื่อหนึ่งก็ฮอดค้อนพะเนียดเบ็บโลด คักแล้วบาด ผ้าก็บ่ได้เอามาห่อนกบาด เอา เดี๋ยวเอาลงก่อนครับอาจารย์ ก็สิตั้งชื่อให้เพิ่นเจ้าเพชรสงครามครับ แต้มแรกของเพิ่น ได้มาจากเลาะแถวลำแม่น้ำสงคราม พ่อใหญ่เถียน ก็เลยแบ่งเพิ่นมาครับ เนาะ หมานๆ เอาลงก่อนครับ นี่ครับอาจารย์ เรียบร้อยครับ หมานๆ อยู่ครับมื้อนี้ ฮะ ออกมาค่ำๆ ครับ ออกมาทดสอบเบิ่ง ดิ้นคือกันเด้อครับนี่ เลี้ยงแคนี่เบิดเมืองครับนี่ ทึงแคะทึงฮ้อง นกอีหยังไปแคะคักอุบาทว์ เจ้าเพิ่นขันขันให้อยู่ครับ เอา แต้มแรกของเพิ่นครับ ปลดใส่ถุงเขียวก่อนครับอาจารย์ หมานๆ ครับ กับเจ้าเพชรสงครามครับ ตั้งชื่อให้เพิ่นใหม่เลย <laughs> ใส่ถุงเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะเอาเพิ่นขึ้นจัก 30 นาทีครับอาจารย์ เพิ่นสิขันให้บ่ ฟ้าประกาศกะลม โอ้ เสียงบุญเขาเจ้าพุ่น หมอลำซิ่งครับ ตุ่ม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 อยู่ เอาจังว่ากันใหม่ครับอาจารย์ เนาะ หมานๆ ครับ กับเจ้าเพชรสงครามนกฝึก ออกเทื่อที่สองครับ ได้แต้มแรกเลยมื้อนี้ เพิ่นสิขันให้บ่ครับ ลุ้นนำกัน อีกจักไม้หนึ่งครับ แป๊บ 30 นาทีประมาณนั่นล่ะ